พาไปหาหมอผิดคนหรือเปล่าคะ
เอ๊ะนางพรนี่เดี๋ยวเถอะ
ก็
นี่งานการไม่มีอะไรทำแล้วเหรอ ไปสิเดี๋ยวเถอะยังยังอีกยังเดี๋ยวเถอะ
ป้า
ไปให้พ้นเลยนะ
ป้าเขาเป็นอะไรเนี่ย เป็นคนมั้งพี่
ดูดูมัน
แม่แหวน
ขา
แม่แหวนทำมีพิรุธขนาดนี้แต๋วกับพรเนื้อสงสัยหรือเปล่าคะ
ก็ก็ก็ถ้ามันจะสงสัยก็ปล่อยให้มันสงสัยไปเถอะค่ะแต่จะให้มันรู้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ คุณหน่อยขา ต่อไปนี้นะคะคุณหน่อยจะเอาอะไรคุณหน่อยต้องบอกแม่แหวนคนเดียวนะคะ แม่แหวนจะคอยดูแลคุณหน่อยเองค่ะ ไปค่ะไป
น้องหน่อย พี่ขอพูดอะไรสักคำได้ไหม
มีอะไรเหรอคะพี่ลิชา
ถึงพี่จะรู้ว่าน้องหน่อยรักเขา แต่พี่ก็ยังแอบหวังว่าสักวัน น้องหน่อยจะตัดใจได้ ถ้าเขาแต่งงานไปกับคุณนิด พี่ก็ยังรอคอยน้องหน่อยเสมอ จนถึงวันนี้ พี่เพิ่งเข้าใจว่า ทำไมน้องหน่อยถึงปฏิเสธความรักของพี่
พี่ลิชาเข้าใจก็ดีแล้วล่ะค่ะ หน่อยไม่เหมือนเดิมแล้ว หน่อยไม่มีค่าพอ สำหรับความรักของพี่ลิชาแล้วล่ะ
ไม่ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น น้องหน่อยก็ยังเป็นน้องหน่อยคนเดิม คนที่มีค่าที่สุดสำหรับพี่ ถ้าหากเขาไม่กลับมา สัญญากับพี่ได้ไหม ว่าจะให้พี่รัก แล้วก็ดูแลน้องหน่อยต่อไป
เขาจะต้องกลับมาค่ะ เขาสัญญากับหน่อยแล้ว
น้องหน่อย
เขาจะกลับมา แล้วเรา จะอยู่ด้วยกันจนวันตาย หน่อยไม่มีหัวใจเหลือให้ใครอีกแล้ว นอกจากเขา พี่ชายอย่าเสียเวลากับหน่อยอีกเลยนะคะ ลาก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่รักหน่อย ลาก่อนค่ะ
กลับมากันแล้วเหรอ หน่อยเป็นยังไงบ้างอะหมอเขาว่ายังไง
อ๋อ หมอเขาบอกว่าเป็นโรคกระเพาะค่ะ
โรคกระเพาะ แล้วทำไมมีอาการเวียนหัวและเป็นลมด้วยอะตรวจดีหรือเปล่า
โรคเครียดลงกระเพาะอะค่ะพี่นิด อาการมันมีได้หลายอย่างค่ะ
เครียด เป็นเด็กเป็นเล็กมีเรื่องอะไรต้องเครียดน่ะ
ก็เรื่องเดียวกับพี่นิดละค่ะ
เรื่องอะไรนะ
เยายหน่อยเขาหมายความว่าเขาเครียดแทนพี่นิดนะคะ เดี๋ยวน้อยขอตัวพาน้องไปพักผ่อนก่อนนะคะ ไปไหมแหวน
ไปค่ะ
เมื่อกี้เธอทำอะไร พี่เคยขอร้องแล้วใช่ไหม ว่าให้ปิดเรื่องนี้เป็นความลับอย่าให้พี่นิดรู้ อยากจะให้บ้านแตกมากนะหรือไง
ก็หน่อยอึดอัดนี่คะหน่อยไม่ชอบปิดบังอะไรใครอ่ะ
โอ้ยนี่ ที่ตอนเธอแอบคบในภุมเรศนี่ยังปิดบังมาได้ตั้งนาน จะมารู้สึกอึดอัดอะไรตอนนี้ฮะหน่อย รับปากกับพี่ได้ไหม ว่าจะปิดเรื่องนี้เป็นความลับไม่ให้พี่นิดรู้
ก็ได้ค่ะ แต่แค่ตอนนี้เท่านั้นนะคะ เมื่อคุณภุมเรศกลับมาเมื่อไหร่ หน่อยจะบอกเรื่องจริงกับพี่นิดทันที หน่อยอดทนมานานแล้วมันจะได้จบๆกันไปสักทีอ่ะ
น้อยไม่เคยเห็นพี่นิดดื่มเหล้าที่บ้าน
ที่เธอยังดื่มได้เลยแล้วทำไมพี่ดื่มบ้างไม่ได้อะ
น้อยไม่เคยดื่มเหล้าเวลาเสียใจ มันจะทำให้เราขาดสติ พี่นิดขา ใจเย็นๆนะคะ คนเราทุกคนมันมีผิดพลาดกันได้
เธอมาปลอบพี่ทำไม เธอน่าจะด่าพี่มากกว่าทั้งเธอทั้งลุงชมน่าจะช่วยกันลุมด่าพี่สมกับความโง่ความดื้อของพี่ พี่รักเขา พี่ก็ทำดีกับเขาทุกอย่าง ใครว่ายังไงพี่ก็ไม่เชื่อพี่เชื่อเขา เรื่องทุกสิ่งที่เขาทำกับพี่สิ เขาทิ้งพี่ไปอ่ะ เขาไม่ติดต่อกลับมาเลย ไม่มีแม้แต่คำล่ำลา เขาเห็นพี่เหมือนเศษขยะไร้ค่า ก็ทำกับพี่อย่างนี้ได้ยังไงอะน้อย เขาทำกับพี่อย่างนี้ได้ยังไง
โอ้พี่นิด
พี่ตามหาเขาจนทั่ว พี่ไปทุกที่ ที่เราเคยไป พี่ตามหาเขาหมดแล้ว เขาหายไปอ่ะผมมาเล่นหายไปเขาหนีไปแล้วเขาทิ้งพี่ไปเขาได้หุ้นเขาก็หนีไปอ่ะ พี่ก็ทำทุกอย่างแล้ว พี่จนปัญญาเราไม่รู้จะไปตามหาเขาที่ไหนแล้วอ่ะ พี่ทำให้วรรณจักรต้องแตกเป็นเสียงเสียงอ่ะ พี่จะทำยังไงดีอะน้อยพี่จะทำยังไงดี
พี่นิดคะ ตอนที่พี่นิด สนิทกับเขา พี่ไม่เคยรู้เลยเหรอคะว่าเขามีเพื่อนสนิทอยู่ที่ไหนบ้าง
ไม่มีก็นอกจากพ่อเขา แล้วก็เพื่อนเก่าเขา ที่ก็เชิญมางานแต่งงานด้วย นอกนั้นก็ไม่มี
เพื่อนเก่า ชื่ออะไรคะพี่นิด
ชื่อ ชื่อประวิตรน่ะ แต่พี่ไม่รู้จักนะก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนด้วย พี่นี่มันน่าทุเรศจริงๆเลย ไม่รู้อะไรที่เกี่ยวกับสามีตัวเองเลยสักอย่างนึง
ประวิตร
<sighs> ลุงครับ ลุงครับวิทย์มาแววอ่ะ สวัสดียามเช้าครับคุณลุง ขอโทษนะครับที่ผมมาช้าไปนิดนึง กด
อะไรอ่ะ
มีนะครับลุงใบชาอย่างดีเลยช่างแล้วตั้งหลายพันเจ้าสัวใหญ่ๆของเมืองไทยเนี่ยชอบกินผมก็เลยจัดมาฝากคุณลุงนะครับให้มันเหมาะสมกับฐานะ ฮะ คุณลุง โอ้ยโอ้ย
นี่เหรอชา ขอชิมหน่อยนะ
คุณลุง คุณลุงเดินได้เหรอครับเนี่ย
เมื่อยี่สิบปีก่อน ตอนที่ลุงมีเรื่องกับพวกวรทิพย์ ลุงช็อก เส้นเลือดในสมองแตกทำให้ลุงขาพิการ แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ลุงก็พยายามรักษาตัวเองให้หายดีมาตลอด แล้วลุงก็บอกกับตัวเองว่าสักวันหนึ่งเนี่ย ลุงจะกลับมายืน มองหน้าไอ้พวกวรทิพย์ ในวันที่มันล้มเหลวให้ได้
แล้ว คุณลุงหายตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ท่าทางคุณลุงเดินเหินคล่องแคล่วอย่างเงี้ยอย่าบอกนะครับว่าคุณลุงเพิ่งเดินได้เมื่อวานอะ
อืม ก็ นานละ เกือบปีละ
ขอบคุณครับ แล้ว ทำไมเล่นไม่รู้ล่ะครับทำไมลุงไม่บอกใครปล่อยให้ผมเข็นรถเข็นลุงอยู่ได้ตั้งนาน
ลุงมีความจำเป็นบางอย่างต้องปิดภุมเรศ ทำให้ลุงต้องพลอยหลอกวิทย์ไปด้วย วิทย์จะถือโทษโกรธลุงนะ
แล้วทำไม ทำไมคุณลุงต้องหลอกลูกชายตัวเองด้วยครับ
ภุมเรศเป็นคนที่ใจอ่อน ลุงกลัวว่าเขาจะท้อถอย ถ้าไม่เห็นแก่พ่อที่พิการของเขา แต่ ที่ลุงหลอกลูกนี่ก็ไม่ได้คิดได้อะไรนะ ลุงต้องการให้เขามีแรงผลักดันที่ทำงานให้สำเร็จให้ได้ วิทย์เข้าใจใช่ไหม
นี่ถ้าเอเลสมันรู้ว่าลุงเดินได้ปลอขนาดนี้ มันคงจะดีใจนะครับ
ก็เพราะเรื่องนี้แหละ ลุงถึงเรียกวิทย์มาที่นี่ไง ไม่รู้มันหายไปไหนไม่ได้ติดต่อมาที่ลุงเลย มันติดต่อมาหาวิทย์บ้างหรือเปล่า
อ๋อไม่เลยครับ ครั้งสุดท้ายที่ผมเจอมันเนี่ย ท่าทางมันเหมือนกับคนจะออกบวช ไม่รู้ว่าป่านนี้มันไปปลีกวิเวกอยู่ที่ไหนครับลุง
มันจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ มันมีเรื่องสำคัญต้องทำเพื่อพ่อของมัน ช่วยติดต่อภุมเรศให้ลุงทีนะ ลุงมีเรื่องร้อนจริงๆเลย ลุงต้องการพบภุมเรศด่วนที่สุด
ได้ครับ ถ้าผมเจอมันนะผมจะบอกลุงทันทีเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ ผมไม่รู้จริงๆว่า มันทำอะไร แล้วก็อยู่ที่ไหน
ระหว่างเราดูเหมือนใกล้กัน แต่ไม่มีวันมองเห็น หัวใจ ระหว่างเรามีสายฝนพรำ ที่ไม่มีวันจะร้างลาไป ไม่มีทางรู้ ว่าวัน ไหน จะเป็นวันที่สดใส ของเรา เมฆดำยังคงวนเวียนมืดมนยังตามเป็นเงาให้ปวดร้าวหัวใจ บอกตัวเองว่าเป็น ไป ไม่ได้ บอกตัวเองว่าเราสองคน ฉันต่างกัน บอกตัวเองว่าใจ ต้องเก็บเธอไว้เพียงแค่ฝัน ระหว่างเราได้แค่ นั้น ได้แค่เก็บรักไว้ในหัวใจ
คุณน้อย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ขอให้คุณรับรู้ไว้นะครับ คุณคือผู้หญิงคนเดียว ในใจของผม ลาก่อนครับ
ไม่มีทาง
คุณน้อย
ว่าวัน ไหน จะเป็นวันที่สดใส ของเรา เมฆดำยังคงวนเวียน มืดมนยังตามเป็นเงามันปวดร้าวหัวใจ บอกตัวเองว่าเป็น ไป ไม่ได้ บอกตัวเองว่าเราสองคน จึงต่างกันวันจะ ร่างลาไปไม่มีทางรู้ว่าวัน ไหน จะเป็นวันที่สดใส ของเรา เมฆดำยังคงวนเวียน มืดมนยังตามเป็นเงามันปวดร้าวหัวใจ บอกตัวเองว่าเป็น ไป ไม่ได้ บอกตัวเองว่าเราสองคน จึงต่างกัน บอกตัวเองว่าใจ ต้องเก็บเธอไว้เพียงแค่ฝัน ระหว่างเราได้แค่นั้น ได้แค่เก็บรักไว้ในหัวใจ